คณะกรรมการผู้นำชุมชนบ้านผักหนาม ขอเชิญร่วมเที่ยวงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี พุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 6 7 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน ชมขบวนแห่บั้งไฟ และฟ้อนรำสวยงามทั้ง 3 หมู่บ้าน เพื่อขอน้ำจากพญามาร วันที่ 8 มิถุนายน ช่วงเช้า จุดบั้งไฟขอฝนจากพญาแถน ณ วัดป่าผักหนามชัย ช่วงบ่าย สนุกสนานหน้าเวทีหมอลำ ณ วัดจอมแจ้งบ้านผักหนาม จนถึงเวลา 18 นาฬิกา อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านผักหนามร่วมกัน วันที่ 6 ถึง 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ